สวัสดีค่ะ อีแต๋นกิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้จะพามารีวิวรถอีแต๋นรุ่นบรรทุก 8-10 ตันนะคะ ปลายทางคันนี้ไปอุตรดิตถ์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเครื่อง Isuzu Turbo 3000 Inter นะคะ ตัวหม้อน้ำก็มีอุ้มลมนะคะ มี อินเตอร์นะคะ เดินท่อเหรียญให้เรียบร้อยนะคะ ตัวปั่น power ก็จะเป็นของใหม่นะคะ หม้อน้ำของใหม่นะคะ อุ้มลมของใหม่นะคะ ตัวปั่นตัวกระป๋อง power นะคะ แล้วก็เป็นกรองอากาศก็จะมีกรองแก้วให้นะคะ ส่วนคันหน้านะคะจะเป็นคันหน้า 110 นะคะ ยางหน้าเป็นยาง 700 ขอบ 16 นะคะ เราพาชมคันหน้ากันหน่อยนี่นะคะ แล้วก็ตัวแหนบหน้านะคะ ก็จะหนาประมาณนี้เลยนะคะ ดูกันชัดๆนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแป้นเหยียบเบรกจิฟฟี่นะคะ ขาเหยียบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามีเกจลมให้ดูพร้อมนะคะ มีเกจความร้อนนะคะ เกจไดชาร์จนะคะ แล้วก็ตีติดกล่องหลังให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าตัวเป็นเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คันเกียร์นะคะ คัน slow นะคะ ตัวเหยียบคลัตช์เบรกมือนะคะ แกนวงก็เป็นแกนวง 6 ล้อนะคะ ตัวคันยกดำนะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบตรงนี้เลยนะคะ ข้างบนเบาะก็จะเป็นกว้างยาวสามารถนอนได้ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมจะเป็นชุดเครื่องเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมระบบเบรกจิฟฟี่กันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นถังเบรกจิฟฟี่ของเรานะคะ ตัวกระป๋องเราเติมน้ำมันเบรกก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แต่ลมให้พร้อมเรียบร้อย อันนี้คือเก็บสีดำหมดนะคะโพสีดำก็จะเป็นสายโพลีนะคะ ต่อทองเหลืองให้เรียบร้อย คันนี้จะเป็นสโลนิสสันนะคะ เราก็ทำแท่นยึดสโลประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ลูกยางกลางให้นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นท่อนหน้าของเรา แล้วก็ดามซับในนะคะคัสซีเหล็กรางหน้า 6 นะคะ ให้เรียบร้อย กระบอกดำเป็นกระบอกดำ4ตันนะคะ ยกได้ประมาณ 12 ตันนะคะ ถังน้ำมัน 60 ลิตรค่ะ แล้วก็ท่อเราก็เป็นท่อแฟนแบบนี้นะคะ ยางหลังนะคะเป็นยาง 750 ขอบ 16 นะคะ เป็นเพลา Isuzu 110 ค่ะ คันนี้นะคะตัวกระบะบรรทุกนะคะจะอยู่ที่กว้าง1.90 เมตรนะคะ ปกติไซส์ของเรารุ่นนี้จะยาวอยู่ที่3เมตร60นะคะ แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยสั่งเพิ่มเติมนะคะ จากยาว3เมตร60เนี่ยเป็นยาว4เมตร20นะคะ เราก็ทำให้ลูกค้านะคะ ก็จะยาวพิเศษกว่านิดนึงนะคะ ส่วนความสูงนะคะจะอยู่ที่1.50 เมตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะดูยาวหน่อยนะคะคันนี้ ปกติไซส์เราก็จะเป็นปกติก็คือจะเป็น3เมตร60นะคะ เฉพาะกระบะบรรทุกนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมาเป็น4เมตร20นะคะ จะเท่ารุ่นF เลยนะคะ ถ้ารุ่นใหญ่นะคะ สีสันนะคะ พวกชื่อเขียนนะคะ แล้วก็ ยกดำรูปภาพนะคะ หมวกบนหลังคาฝาท้ายนะคะ ลูกค้าก็สามารถแจ้งรายละเอียดเราเข้ามาได้นะ เราก็จะทำให้ตามแบบลูกค้านะคะ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจสอบถามก็ทักเข้ามาได้นะคะ หรือโทรเข้ามาได้ที่ 0934310679 0981299787 นะคะ ยินดีให้บริการรับปรึกษาทุกเคสนะคะ รถเก่ารถใหม่นะคะ วางเครื่องก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราค่ะ